สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำขนมในกระทะนะคะ อร่อยนะ รับรองเลยเนาะ โอเค เริ่มขั้นตอนเลยนะคะ อันนี้เป็นนมอุ่นนะ ห้าร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นเนาะ อ่า คนส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อนนะคะ แล้วพักไว้นะคะ อ่ะ เรามาทำขั้นตอนของแป้งนะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปเนาะ แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่เลย แล้วก็อันนี้เป็นยีสต์นะ หนึ่งช้อนชานะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ในคลิปใช้เบอร์หนึ่งนะคะ อ่ะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยเราจะคนไข่ให้เข้ากับแป้งก่อนนะคะ พอคนเข้ากันแล้วเอานมที่ผสมไว้เมื่อกี้นะคะ มาทยอยเทนะคะ ทยอยใส่ไปแล้วก็ค่อยๆคนไปนะคะ อ่ะ คนให้เข้ากันนะ อย่าเทพรวดทีเดียว ถ้าเกิดเทพรวดทีเดียวเนี่ย แป้งมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อ่ะ เราก็จะคนไปจนให้เม็ดแป้งละลายหมดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่นมไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลยทีนี้นะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะ ให้ยีสต์ทำงานนะ จนเป็นฟองอากาศขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คนนะ คนให้อ่าฟองอากาศเขายุบตัวลงนะคะ อ่ะ พอยุบตัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งเตากันนะคะ ตั้งเตาด้วยไฟอ่อนนะคะ เน้นย้ำนะว่าไฟอ่อนนะคะ อ่ะ เสร็จตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะ ใส่เสร็จก็เช็ดนะคะ เช็ดออกนะคะ พอให้น้ำมันเขาชุ่มกับกระทะก็พอนะคะ แล้วก็หยอดขนมของเราลงไปนะ หยอดก็ใช้ก้นกระบวยนะคะ วนๆๆกดวนๆให้ขนมเขาเลยขอบขึ้นมานะคะ อันนี้แม่โอใส่มะพร้าวนะคะ อ่ะ เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็ งาดำคั่วนะคะ ใส่ลงไปนะ อันนี้แบบนี้ก็จะได้อารมณ์คล้ายๆกับ อ่า ขนมถังแตกนะ อ่ะ ถ้าเกิดทำแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะปิดฝารอให้สุกเนาะ อ่ะ พอเขาสุกนะ ด้านหน้าข้างบนเนี่ยเขาจะไม่แฉะนะคะ มันก็จะแห้งๆนุ่มๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ อ่า แซะขอบนะคะ แซะขอบเสร็จก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เราก็จะได้ขนมออกมาหนึ่งชิ้นนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้จะทำให้ดูแบบไม่ต้องใส่หน้านะคะ ก็หยอดน้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เช็ดวนๆนะคะ เหมือนเดิมนะ หยอดเนื้อขนมลงไปนะคะ ใช้กระบวยนะคะ วนๆให้เขาขึ้นมาบนขอบสักนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ อ่า ปิดฝาไว้จนขอบเขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ตรงกลางจะไม่มีน้ำแฉะๆแล้วนะคะ ก็ แซะด้านข้างเสร็จเรียบร้อยก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดแบบนี้อารมณ์ก็จะคล้ายเป็นขนมไข่เนาะ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมทำในกระทะนะคะ ทำกันง่ายๆนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ